มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับ ถามมาว่าในงบประมาณ 10,000 กว่าบาท 10,000 นิดๆเนี่ยมันสามารถซื้อโน้ตบุ๊กมาใช้งานจริงได้ไหม ผมตอบไปตรงนี้เลยครับว่าได้ครับ ในปัจจุบันมีโน้ตบุ๊กหลายรุ่นนะครับที่ให้คุณสามารถจับจองในราคา 10,000 กว่าบาท 11,000 บาทเนี่ยแล้วก็ใช้งานได้นะครับทั้งออฟฟิศความบันเทิง การใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้หมดเลยนะครับ และนี่ก็คือ 6 โน้ตบุ๊กในงบประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับซึ่งผมจะนำมาให้ดูในวันนี้มีรุ่นใดบ้างไปติดตามชมกันครับ รุ่นแรกนะครับ Acer Aspire Go AG15 โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับความเรียบง่ายครับกับสไตล์สีเงินเมทัลลิกนะฮะไปได้กับทุกๆที่เลยไม่ว่าจะเป็นไปนั่งทำงานไปร้านกาแฟ หรือว่าจะไปพบลูกค้าก็ได้หมดนะครับกับหน้าจอ 15.6 นิ้ว เป็นแบบ anti-glare นะครับความละเอียด Full HD น้ำหนักแค่ประมาณ 1.75 กิโลกรัมเท่านั้น โดยจุดเด่นนะครับเข้ามาพร้อมกับ CPU Intel Core i3 N305 นะฮะตรงนี้จะเป็น CPU ระดับ 8 Core 8 Thread แล้ว เพราะฉะนั้นตอบโจทย์การใช้งานได้หลาย ๆ อย่างครับ แรมก็ให้มาเป็น 8 GB DDR5 แล้วนะฮะ SSD 512 GB เพราะฉะนั้นแล้วจึงตอบโจทย์การใช้งานได้ครบครันครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีงบจำกัดครับ เพราะว่าคุณจ่ายแค่ 19,990 บาทนะฮะ แต่คุณได้โน้ตบุ๊กที่มี CPU แรงในระดับหนึ่งนะครับ แรม 8 GB แล้วนะฮะ แล้วกราฟิกอะไรต่าง ๆ เนี่ยรองรับความบันเทิง แล้วก็การทำงานกราฟิกในปัจจุบันได้นะครับ รวมไปถึงการดูหนังระดับ Full HD แล้วก็ 2K อีกด้วย มันจึงเหมาะอย่างยิ่งกับการเป็นโน้ตบุ๊กที่คุณสามารถพกพาก็ได้ ไปใช้งานข้างนอกก็ได้ แบตก็ยังอึดพอสมควรอีกด้วยครับ มาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 2 นะครับ กับ Asus Vivobook Go 15 X15 ครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ ความพิเศษก็คือการดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายแต่งานประกอบค่อนข้างแน่นทีเดียวครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ประมาณ 1.63 กิโลกรัมเท่านั้น คุณได้หน้าจอระดับ 15.6 นิ้วนะครับ Full HD แล้วก็มีความคมชัดสูงด้วย กับจุดเด่นนะครับ ความสว่างของหน้าจอเนี่ยเขาให้ได้ถึง 250 nit นะครับ ความสว่างระดับนี้นะครับจะสามารถให้คุณนำไปใช้งานข้างนอกได้ โดยที่สู้แสงข้างนอกได้ดีพอสมควร กับขุมพลังนะครับเป็น Intel Core i3 N305 ครับ CPU รุ่นนี้อย่างที่บอกไปคือ 8 Core 8 Thread แล้ว เพราะฉะนั้นจึงใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียว ส่วนแรมก็ให้มาที่ 8 GB ครับ เพียงแต่จะไม่มีสล็อตสำหรับการอัปเกรดนะครับ ส่วน SSD เนี่ยก็จะให้มาเพียง 256 GB เท่านั้นนะอันนี้ทดแทนกับตัว body ที่มันดู slim มากขึ้น แล้วก็พกพาใช้งานได้ง่ายนั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่นะครับเขาก็ให้มาระดับกลางๆนะครับ คุณสามารถนำไปใช้งานได้ราวๆสัก 7-8 ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับคุณปรับแล้วก็ optimize มันนะฮะ เช่นเดียวกับพอร์ต USB-C นะครับเขาก็มีมาให้เช่นกันคือพอร์ตเนี่ยให้มาครบแหละ คุณสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักศึกษานักเรียนหรือว่าคนทำงานในระดับเริ่มต้นนะฮะคุณต้องการโน้ตบุ๊กราคาประหยัดคือประมาณ 11,490 บาท แต่คุณได้หลายๆอย่างครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Windows Microsoft Office รวมถึงประกันนะฮะ แล้วถ้าคุณซื้อเนี่ยไปตามลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้นะครับ มันก็จะมีของแถมเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ก็ลองไปดูกันนะครับว่าสไตล์ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยมันลงตัวคุณมากแค่ไหนครับ มาถึงโน้ตบุ๊กในราคาหมื่นนิดๆนะครับที่น่าใช้งานอันนี้รุ่นที่ 3 แล้วนะครับ กับ Lenovo IdeaPad Slim 3 ครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะฮะเพราะว่างานประกอบค่อนข้างเนี้ยบวัสดุก็ทำมาดีครับน้ำหนักตัวแค่ประมาณ 1.62 กิโลกรัมเท่านั้น ได้เป็นจอขนาดใหญ่ครับ 15.6 นิ้ว Full HD นะฮะตอบโจทย์ในการใช้งานต่างๆได้อย่างหลากหลาย ด้วยโทนสีเรียบๆแบบนี้นะครับคุณจึงใช้งานได้หลายๆสถานที่นะครับจะพบลูกค้านั่งร้านกาแฟหรือว่าจะทำงานในออฟฟิศก็สะดวกครับจุดเด่นนะฮะเขามาพร้อมกับขุมพลังอย่าง AMD Ryzen 3 7320U ครับ CPU รุ่นนี้ก็แรงไม่เบาเลยนะฮะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการทำงานแล้วก็ประหยัดพลังงานไปด้วยครับ แรมให้มาเป็น LPDDR5 8 GB ครับ กับ SSD 512 GB เพราะฉะนั้นตัวทั้ง SSD กราฟิกแล้วก็แรมเนี่ยมันทำงานสอดคล้องกันครับ รวมถึงนะครับตัวกราฟิกที่เป็น AMD Radeon นะฮะก็ช่วยคุณทำงานก็ได้เล่นเกมเบาๆก็ได้ หรือว่าจะดูหนังหรือว่าใช้อะไรต่างๆเกี่ยวกับกราฟิกเนี่ยได้หมดครับ เพียงแต่ว่าสเปคอาจจะไม่ได้แรงมากพอสำหรับเกมหนักๆในปัจจุบันนั่นเอง อย่างที่บอกไปคือหน้าจอก็ให้มาใหญ่แล้วนะครับ แต่ก็เป็นลักษณะของ Anti-Glare ครับ คือลดแสงสะท้อน แล้วก็มีระบบป้องกันนะฮะภาพสั่นไหวมาให้ด้วย ระบบเสียงเป็นแบบ Dolby ครับ เสียงกระหึ่มทำให้คุณสามารถเล่นเกมหรือว่าดูหนังเนี่ยได้อย่างเต็มอิ่มครับจุดเด่นนะครับเขาให้แบตเตอรี่มาค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวครับ ใช้งานได้ราว 10-11 ชั่วโมงนะฮะ ถ้า Optimize ดีๆเนี่ยผมว่าไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ กับสนนราคาเพียงแค่ 12,490 บาทเท่านั้นครับ มาถึงโน้ตบุ๊กรุ่นที่ 4 ครับ กับ Acer Aspire Lite 16 L16 ครับจุดเด่นของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับคือจอขนาดใหญ่นะฮะในบรรดาที่ผมรวมมาในครั้งนี้คือเขาใหญ่สุดแล้วนั่นคือ 16 นิ้วครับความละเอียด 1200p นะฮะแล้วก็จอเป็นแบบ anti-glare ด้วยขอบจอบางมากๆครับน่าใช้สีสันทำมาได้อย่างลงตัวครับใช้งานก็ง่ายนะฮะคุณสามารถพกพาไปใช้ข้างนอกได้ดูแบบเรียบเนียนไปกับสถานที่เลยแม้จอจะใหญ่นะครับแต่มิติเนี่ยกลับไม่ได้หนามากนะครับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆของทาง Acer เขาปรับลงมาดีแล้วนะฮะดูมิติมีความกระชับมากขึ้นนะครับและน้ำหนักตัวเนี่ยไม่ถึง 2 กิโลกรัมครับความน่าสนใจนั้นอยู่ที่ขุมพลังครับเขาใช้ Intel Core i3 1305U นะครับเป็น Gen 13 แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยก็วางใจได้ครับเช่นเดียวกับ RAM นะครับเป็น DDR5 8 GB เก็บข้อมูลได้บน SSD 512 GB ครับเหมาะกับการใช้งานในโอกาสต่างๆนะครับตัวกราฟิกอะไรต่างๆก็ให้มาครบเลยรองรับทั้งความบันเทิงแล้วก็การทำงานแบบจริงจังนั่นเองนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 58 วัตต์อาวครับใช้งานอยู่ที่ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนั่นเองครับในเรื่องของพอร์ตเขาก็จัดมาให้แบบครบครันนะครับ โดยเฉพาะ USB-A เนี่ยเขารองรับ Power Off Charge ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณปิดเครื่องแล้วเสียบมือถือเสียบอะไรเข้าไปเพื่อที่จะชาร์จก็สามารถทำได้ฮะ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับจึงเหมาะกับผู้ที่ใช้งานในสำนักงานหรือว่าในภาคธุรกิจนะฮะที่ต้องการโน้ตบุ๊กประสิทธิภาพดีในราคาที่คุ้มค่า ของแถมนะครับเป็นกระเป๋าพร้อมกับ Gift Box ครับ ที่สำคัญคุณได้ Windows 11 พร้อมกับ Microsoft Office ใหม่ด้วย กับสนนราคาอยู่ที่ 12,990 บาทครับ มาที่โน้ตบุ๊กรุ่นที่ 5 นะครับ รุ่นนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยกับ HP 15 เป็นโน้ตบุ๊กที่มีความเรียบง่ายครับ แล้วก็ติดโผโน้ตบุ๊กในราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับหมื่นต้นๆเนี่ยเขาเข้าทุกรอบนะฮะ กับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1.6 กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะ และสนนราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 12,990 บาท แต่สิ่งที่คุณได้นะครับ นั่นคือขุมพลังอย่าง AMD Ryzen 3 7320U ครับ พร้อมกับ RAM DDR5 8 GB SSD เนี่ยให้มา 512 GB แล้วนะฮะ ประสิทธิภาพในด้านการทำงานนะครับ รวมถึงด้านกราฟิกเนี่ยก็ทำงานได้ดีพอสมควรครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานเอกสารแล้วก็มัลติมีเดีย กับหน้าจอนะครับเขาให้มาที่ 15.6 นิ้ว Full HD IPS นะครับ ตรงนี้เป็น Anti Glare เช่นเดียวกันนะฮะ ภาพค่อนข้างคมชัดเลยเดียว เพียงแต่ว่าพอร์ต USB-C ที่เขาให้มาเนี่ยจะเน้นการถ่ายโอนข้อมูลเป็นหลักนะครับ ไม่ได้รองรับการชาร์จอะไรต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ แต่ที่น่าสนใจนะครับเขาให้มาเป็น Windows 11 Home รวมถึง Microsoft Office มาแล้วนะครับ กับสนนราคานะครับค่อนข้างสบายกระเป๋านะครับกับดีไซน์แล้วก็ประสิทธิภาพนะ 12,990 บาท ใช้งานได้อย่างครบครันครับ มาถึงโน้ตบุ๊กสุดคุ้ม 10,000 กว่าบาท แต่ใช้งานได้อย่างครอบคลุมนะฮะ กับ msi Modern 15 โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีดีหลายอย่างเลยครับ กับดีไซน์ที่เขาให้มานะครับ เป็นแบบ Classic Black นะครับ คุณจะดูว่าออกจากโทนดำหรือว่าโทนเทาเข้มๆเนี่ย ซึ่งดูล้ำสมัยด้วย แล้วก็ดูเรียบง่ายไปพร้อมๆกันนะฮะ กับน้ำหนักตัวประมาณ 1.75 กิโลกรัมครับ กับความหนาราวๆสัก 19.9 มิลลิเมตรนะฮะ ตรงนี้ไม่ถึง 2 เซนดีในจุดที่หนาสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณพกพาใส่กระเป๋าเป้ หรือว่าใส่ซองในการเดินทางเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นครับ ส่วนขุมพลังที่เขาให้มานะครับเป็น AMD Ryzen 5 7430U นะฮะ เป็นรุ่นเดียวในครั้งนี้เลยนะ ที่เขาให้เป็น Ryzen 5 มา ส่วนแรมเป็นแบบ 8 GB DDR4 ครับ SSD 512 GB ประสิทธิภาพโดยรวมนะ ผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นงานลักษณะ multitask หรือว่างานทั่วไป หรือว่างานที่ต้องการ core เดี่ยวๆ ในการประมวลผลนั่นเอง ในภาพรวมนะครับผมถือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย1ใน 6 รุ่นเนี่ยผมว่ามันจะต้องมีรุ่นที่โดนใจคุณสักรุ่นแหละ ถ้าผมสรุปมาแบบคร่าวๆ ลักษณะนี้นะครับ คุณอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณต้องการพลังแรงประสิทธิภาพสูงนะครับ CPU เนี่ย AMD Ryzen 5 มีอยู่ในรุ่นเดียวครับ คือ msi Modern 15 แต่ถ้าคุณมีงบประมาณจำกัดจริงๆนะครับ อยากได้แค่หมื่นนิดๆ Acer Aspire Go คือคำตอบครับ แต่ถ้าคุณต้องการจอใหญ่ๆเลยใหญ่เกินใครนะครับ จอ 16 นิ้วดูแบบเต็มตานะครับ ก็จะมี Acer Aspire Lite ให้เลือกครับ ส่วนถ้าต้องการมิติแบบบางๆนะครับ Lenovo IdeaPad Slim 3 หรือว่า Asus Vivobook Go ก็ใช้งานได้ครับ แล้วเกือบทุกรุ่นที่ผมนำมาเสนอในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาประหยัด แถมหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาก็จะมีทั้ง Windows 11 มาให้ และก็มี Microsoft Office มาให้อีกด้วยนะครับ คุณก็ลองไปเลือกกันดูนะครับ ว่ารุ่นไหนตรงใจกับคุณบ้าง แล้วตรงความต้องการของคุณบ้าง อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาบอกเราบ้างว่ารุ่นไหนโดนใจคุณนะครับ แล้วก็เพราะอะไรนะฮะ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปในลักษณะของแนะนำการเลือกซื้อแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บินก้อนแล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ